อาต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 าอากานาลดกานาลดกานาลด
เจนไหนนะ
<laughs> เจนนี่จ้า วันนี้แกเขาปล่อยเพลงใหม่ เอ็ม วี ใหม่มาอีกแล้ว
เสิร์ฟไม่อยู่จริงๆเนาะ
ไม่หยุดเลยจริงๆ ซึ่งเพลงที่เขาปล่อยออกมาเนาะคือเพลง ExtraL featuring กับคุณ Doechii ด้วย เดี๋ยวเราไปดู เอ็ม วี กันเลยว่าจะเป็นอย่างไร
อืม
ไปโอ้ย
โอ้ย
อุ้ย
อุ้ย
All of my girls looking good and they got their own money.
อุ้ย
This is my girls from the spot, so they got their own funding.
วายแซ่บมาก
อุ้ยโหแล้ว
โอ้ยชุด
high fashion มากอ่ะ ว้า
Residential bitches nothing.
เฮ้ย อันเนี้ย
เสียง
เลิศเกิน
คนลุก
อุ้ย
อุ้ยเพลงนี้เลิศอ่ะ
โอ้โอ้โห
เดี๋ยวเต้นแบบ
โอ้
เอ็ม วี ทำดีมาก
เว้ยเวอร์จริง exotic สุด
ว้าว
ๆอุ้ยโอ้โห strong
วาย
อุ้ยสวยมาก โอ้โห
เฮ้ย
โอ้เชี่ย
อ่าสุดจะแซ่บ
โคตรเก๋อ่ะโอ
โอ้้
โอ้ยสวยมาก
คือช็อตนี้กูตายว่ะ
อุ้ยเลิศมาก
เอ้ยมาเลยโอ้ยดูสีหน้า
เออ
ExtraL
โอ้ย โหทีมงาน
อวยยศคุณภาพมากทั้ง เอ็ม วี
ทีมงานเยอะมาก ให้เครดิตเลย My gosh อืม อืม
กล่อง
เลมอนเนด
เลมอนเนด ร้อยเปอร์เซ็นต์ real
ปรบมือก่อนเลย อึ้ง
มันคือที่สุดของคำว่าทำถึงเลยอะ
ทำถึงมากคือชี taste ดีจริงๆอ่ะคือต้องยอมรับเลยว่าชี taste ดีมากอ่ะ
ในเรื่องของแฟชั่นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะที่ใส่เลยมันก็ขึ้นไปหมดเลยทุกอย่างมันดู fit in กับเขาแล้วบวกกับคุณโดชิที่แบบเข้ามาเหมือนเขามีความแฟชั่นคล้ายๆกันมั้งแล้วพอมาแต่งตัวคล้ายๆกันแล้วมันแบบมันเท่อะทั้งคู่
อืม อืม คือทุกอย่างมันดูเข้ากันอะชุดมันดูแปลกมันดูเป็น high fashion มากแต่พอแบบว่าเขามีความมั่นใจในการที่จะใส่แล้วโชว์ inner อะไรออกมาอย่างเงี้ยมันดูแบบว่า เข้ากันแล้วดูว้าวตลอดเลยทุกฉากทุกเซตดูว้าว
เนาะ เออ รวมถึงเพลงที่มีความแบบ fierce มากอะใช่ไหมคือถึงแม้เมื่อกี้เราอาจจะไม่ได้แบบเปิดซับเปิดอะไรดูใช่ป่ะแต่รู้สึกได้ถึงความ
เออ
fierce ความมั่นแล้วก็แบบเหมือนจะส่งมีมีสารบอกเราแน่นอนกับเพลงเนี้ย
เออจริงให้ความแบบเพื่อนหญิงพลังหญิงมากอะมันเป็นตัวแม่สองคนสองสัญชาติอะที่แบบว่ากูจะเป็นอย่างเงี้ยกูจะโชว์อย่างเงี้ย
มากมาก ใช่ อืม ใช่เป็นงี้แล้วไง
อืม เพราะฉันชอบเพลงเหมือนกันเพราะว่าเจนนี่แบบว่าสลับสวิชกับความเป็น Love Hangover ไปอย่างแบบสิ้นเชิงอันเพลงนั้นจะใช้ลมใช้เสียงสูงเยอะๆเพลงนี้มาแบบพุ่งแบบแน่นเนาะทั้งร้องทั้งแรปคือเอาอยู่หมด
อืม ใช่ทุกเพลงที่เขาปล่อยออกมาเนาะแบบแทบจะคนละสไตล์กันหมดเลยแล้วก็
อืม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 
รู้สึกว่าเจนนี่ทำเพลงได้หลายแนวจริงๆคือถ้าอยู่ค่ายเก่าพูดเหมือนเดิมกับทุกคนเลยนะคือถ้าอยู่ค่ายเก่าก็คงไม่ได้เห็นแบบนี้แน่ๆทั้งในเรื่องของเพลงแล้วก็ในเรื่องของ
เออ ได้เห็นไม่ได้เห็น
เอ็ม วี แล้วพอเหมือนออกมาแล้วแบบสิ่งที่เขาอยากทำได้จริงๆแม่งโคตรแบบ
อืมอืม
รู้สึกดีใจแทนเขาแล้วก็แบบดีใจด้วยที่ได้เห็นอะไรแบบนี้จากเจนนี่อ่ะ
เนาะคุ้มค่ามากๆเออเดี๋ยวรอดูอัลบั้มเต็มเนาะ
เออ อืม ใช่
ว่าเพลงแต่ละเพลงนี้จะเป็นยังไงรวมถึงแบบว่าเพลง title อะไรอย่างงี้เนาะน่าใส่สุดแน่นอน
เสิร์ฟไม่หยุดจริงๆกับผู้หญิงคนนี้
ชอบอ่ะ
เออ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ <laughs> ที่เป็น all-rounder ของจริงเลยคนเนี้ยเก่งจริงเนาะเออก็เดี๋ยวเรารอติดตามกันเข้าใครที่เห็นกับเพลงนี้ยังไงบ้างก็คอมเมนต์พูดคุยมามอยกันได้เลยโอเคทุกคนที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
อืม ไลค์กดแชร์กด subscribe
ที่สำคัญอย่าลืมกด
Super Thanks กระดิ่งกิ้งกิ้ง
เราสองคนขอลาไปก่อน
สวัสดีครับบ๊ายบาย
เป็นเพลงเดินแบบเหมือนกันนะ มันแบบเดินแบบ
เมื่อกี้ช็อตที่คุณโดชิเดินออกมาคือ
สับ ตาตาแบบ
คือนาโอบีแคมเบลอะ
<laughs> ที่สุดไม่มีหลุดไม่มีวอกแวกอะไรทั้งนั้นสะกดฉันเราชอบซีนที่ใส่ชุดแดงมาก
อ๋อ
ที่แบบหันหลังชนกันอะ
เจนนี่กับสีแดงนี่เข้ากันนะ
อืมแต่ที่บอกว่าที่ไม่ชอบสีแดง
แต่ชีไม่ชอบสีแดงแต่แดงไม่